ทำกับข้าวเหรอคะ
ครับ
แล้วผู้หญิงทำอะไรคะ
นั่งแดก
นี่นั่งรอแดก <laughs> ผู้ชายทำอะไรคะ
ทำกับข้าวครับ
ทำกับข้าวผู้หญิงทำอะไรคะ
นั่งแดก
นั่งรอแดก <laughs> ดู
ถามไหมถามว่าบ่นแล้วบ่นแล้วทำไหม
ทำครับ
จบนะ จบนะ เดี๋ยวปีหน้าวิ่งมา
ดูนั่งรอหน้าตลอดเลยผู้ชายทำอะไรน่ะเดินแมวกับข้าว
กูกินแก้วใครวะ
ไม่รู้
แม่งใส่โซดาด้วย
นี่ก็อายุ12หน้าแดงแต่เด็กเลย
ยืนตายแดดมา
แดดหาอะไรเลยแก้วอยู่ไหน
ล้างจานอยู่
ทำอะไรคะ
อ่ะล้างจานค่ะ
โอ้ยขยันสายสวรรค์หรือเปล่าจ๊ะขยันยิ่ง ล้างไปจ้ะ นี่มาอีกแล้วผู้ชายทำอะไรคะ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวผู้หญิงทำอะไรคะ
นั่งโชว์
นางโชว์
ต้องปลดปล่อยกับกูนี่ใช่ไหม ต้องปลดปล่อย และ ยอมรับคำชม
อันนี้แก้วมึงปะ
นี่แก้วกู
นี่แก้วใครวะแก้วพี่ไอซ์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ทีหลังเอาแก้วใครแก้วมันมาเว้ย เห็นป่ะแก้วเนี่ยมันสกรีน
น้องอ้อยมาแล้วเฮ้ยปิดไฟทำไม ฮะ
มีหน้าที่ใช่ไหม ได้ตรงนี้
เออ
จะบอกว่าแก้วนี้ไม่อร่อยเลยอ่ะ
เท่าไหน